พบกับฮะหนึ่งเช่นเคยอีกแล้ว วันนี้เราจะมาแอบกินอะไรกันดี หมาล่าสัญชาติจีน โอ้โหรสเราจะมาลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับ นี่คือครั้งแรก อ่าภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะพี่น้อง ยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมก่อนจะมาเล่าให้ฟังว่ามันอร่อยแค่ไหน ก็ตอนนี้ก็เริ่มจากการเทอุปกรณ์ทุกอย่างครับที่อยู่ในกล่องก็อาจจะเป็นพวกเส้นพวกเนื้อพวกผัก ไม่รู้เขาเรียกเส้นอะไรนะครับ ก็ใส่ลงไป เทลงไปในจาน เทลงไปในถ้วย เทลงไปให้หมด เทลงไปครับ เทลงไป โอเค หน้าตาของกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หมาล่าสัญชาติจีน เดี๋ยวเรามาเริ่มมาดู อันนี้ก็เปิดถ้วยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าผงร้อนนะครับ ผงร้อน ผงร้อนเดี๋ยวเราจะแกะผงร้อนออกจากถุงพลาสติกครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปนะครับ ก็จะเป็นผงร้อนใส่ไปในถ้วยดำๆนี่แหละ อ่า อันนี้ก็เป็นหน้าตา อุปกรณ์ทุกอย่างที่เราลงถ้วยแล้ว เทน้ำเย็นลงไป จากนั้นเราก็เอา วุ้นเส้นนะครับ แล้วก็เนื้อที่เราใส่ถ้วยไว้ เทน้ำลงไปแล้วก็ เอาลงในหม้อดำแล้วก็ปิดฝา โอ้โหพี่น้อง ดูควันสิครับ มีควันขึ้นด้วย ขอบอกตรงๆ น้ำที่ใส่คือน้ำเย็นจริงๆนะครับ ไม่ใช่น้ำร้อน โอ้โห ดูสิครับ มีควันออกด้วย เดี๋ยวทิ้งระยะเวลาไว้สิบห้านาทีนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้โหหน้าตาเป็นยังไงครับ โอ้โหสวยงามมาก สวยงามมากครับ นี่นะครับคือขั้นตอนวิธีทำหมาล่าสัญชาติจีนนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปของ ฮะหนึ่ง เจ บี Style ด้วยนะครับ ว่าจะมีอะไรมาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ฝากกด subscribe กดติดตามที่ช่อง YouTube หนึ่ง บี พี สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ